เกมนี้ต้องมีคนแพ้ เมลานี แพนเค้ก เขมนิจ ต้องสู้เพียงอย่างเดียวใน TIME หมุนเวลาตาย เอฟ ศูนย์จุดแปด นี่คือซีรีส์ที่รับประกันความเข้มข้นทั้งพล็อตที่ชวนลุ้นในทุกตอน การแสดงสุดเชื่อเฉือนของทีมนักแสดงนำคุณภาพและแง่มุมเกี่ยวกับเวลาที่จะทำให้ทุกคนได้หันกลับมามองการใช้เวลาของตัวเองให้คุ้มค่ามาก TIME หมุนเวลาตายซีรีส์ที่ถูกปลุกให้มาโลดแล่นอยู่หน้าจอโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง Original สำหรับ เอฟ ศูนย์จุดแปด หลังจากเมลานี แพนเค้ก เขมนิจ และที บอยปกรณ์ ปักหลักตั้งฐานวางแผนเพื่อวางแผนฆ่า ไม้เมือง ได้แล้ว เมลานีจึงได้ดำเนินแผนการขั้นต่อคือให้ แก้วตา แจ็คกี้ ชาเคอลีน มาเป็นนกต่อหลอกล่อพาไม้เมืองมา คือบ้านเก่าที่เมลานีซื้อต่อจากปกป้อง โก้วสินทร์โดยการร่วมมือระหว่างเมลานีและแก้วตาในครั้งนี้ทั้งคู่ก็ได้มีข้อตกลงกันไว้ แต่ข้อในระหว่างที่เมลานีรอแก้วตาพาไม้เมืองมาตามที่นัดหมาย ที บอยปกรณ์ ได้สอนการใช้อาวุธให้กับเมลานีเพื่อพร้อมทั้งยังขุดหลุมรอฝังแต่แผนการทั้งหมดของเมลานีครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ ติดตามรับชมพร้อมกัน TIME หมุนเวลาตาย ภายใต้โปรเจกต์ ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง Original วันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม และในทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที และสามารถรับชมย้อนหลังฟรีที่แรกที่ True ไอ ดี ดูฟรีทุกเครือข่าย อัปเดตหลังละครออกอากาศ ทุกคืนวันศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบ TIME หมุนเวลาตายเป็นเรื่องราวของเจ้าเวลาและเวลาของเจ้าเดท TIME โมงยามแห่งความตายทุกวินาทีที่ผ่านไป แน่ใจว่าคุณจะมีลมหายใจอยู่ได้อีกกี่วัน เวลาเดินไปไม่เคยย้อนกลับเป็นความจริงที่เรียนรู้มาเนิ่นนาน แต่หากเกิดเรื่องพิสดารที่เมื่อวานจะกลายวันนี้และถ้าวันนี้จะกลายเป็นวันพรุ่งนี้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร เพียงแค่คิดว่าจะหาคำตอบก็ยากเกินเข้าใจ เพราะแทบไม่มีทาง เมลานี แพนเค้ก เขมนิจ หญิงสาวผู้เพียบพร้อมกลับต้องสูญเสียทุกอย่างในชีวิต เพียงเพราะการขับรถผ่านอุโมงค์ที่มีการบิด ทำให้นาฬิกาชีวิตของเธอหายไปหนึ่งปี ทุกอย่างที่เคยมีทุกอย่างที่เคยได้กลับถูกเปลี่ยนแปลงไปจนเป็นความผิดพลาดของใครสักคนที่ทำให้เป็นเช่นนั้น เธอจึงได้รับของพิเศษแทนคำขอโทษสร้อยนาฬิกาสำหรับการหมุนเวลาไปข้างหน้าหรือถอย เพียงแต่มีข้อแม้ว่าหากจะเปลี่ยนแปลงวันเวลาจะต้องฆ่าหนึ่งชีวิตเพื่อใช้ในการผ่านทาง เรื่องเหลือเชื่อที่ต้องเชื่อเล่าไปใครจะเชื่อแม้แต่เธอเองยังไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำ จนเมื่อถึงเวลาได้ทำเธอจึงรู้ว่าวันเวลาที่ไม่อาจกำหนดได้อยู่ในกำมือ ของพิเศษที่ถืออันที่จริงมันคือสวงสวรรค์หรือของขวัญจากนรก